บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
วันนี้นะคะเรามาที่คาเฟ่นามิชายค่ะจังหวัดกระบี่ เรามาทานอาหารว่างกันนะคะที่ คาเฟ่นามิชายนะคะ มี มีกรอบนะคะทำเป็นกิมมิกน่ารักมากนี่อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสเต๊กนะคะน่าจะเป็นไก่สเต๊กไหมเอ่ยที่นี่ แล้วก็อาหารว่างนะคะ ผลไม้ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่คาเฟ่นะคะแห่งใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งเปิดไม่นานนะคะที่จังหวัดกระบี่นะคะชื่อร้านนามิชายที่มาของร้านนี่คือมาจากไหนคะ
นามิชายคือนาตากับยายค่ะ มิก็คือเป็นยายส่วนชายก็คือตาค่ะ เป็นภาษาของอิสลามอะค่ะที่เขาเรียกกันในเป็นภาษาพื้นถิ่นของที่นี่อะค่ะ
เพราะว่าเอกลักษณ์ของคาเฟ่ที่นี่นะคะก็คือจะมีทุ่งนาเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเราก็จะเห็นนะคะว่ามีปลูกข้าวนะคะเรามาตอนนี้คือเดือนพฤศจิการ้านเพิ่งเปิดได้ประมาณสามเดือนเองแล้วก็ที่นี่นะคะนอกจากมี คาเฟ่เป็นร้านกาแฟแล้วยังมีอาหารด้วยนะคะมีเบเกอรี่นะคะแล้วก็มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวนะคะ
มีขี่ม้านะคะแล้วก็นั่งเรือแกนโดล่าของเรานะคะเรือเรือแกนโดล่าของเราเนี่ยจะเป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทยเลยค่ะ
ซึ่งเพิ่งจะเปิดเดือนนี้เองใช่ไหมเพราะว่านอกจากมีคาเฟ่แล้วเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าของเดียวกันกับเวนิสรีสอร์ทนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะยินดีค่ะ